สวัสดีครับ เจอคนเล่นแล้ว3ลูก35ใส่กุญแจมือก่อนเลย โอ้โห เราใช่ไหม โอเค สีดำเหลือ1ยิงเลยไหม ดู โอเครอบสดแต่ไทยว่ารอบสด เรียบร้อย1นัด โอ้โหสีแดงเหลือ3นะดำเหลือ1นะ โอ้ แดงล้วนครับ มาเลยเพื่อน เอาไป ทางเราสินะ โอ้เพื่อน นี่ได้เลื่อยมาแล้ว อะ เลื่อยล้วนๆ ชี้ เท่าเดิมเลย ดำ3แดง5โอ้เพื่อนมีแต่พวงกุญแจ เรียบร้อย เติมเลือดก่อน แล้ว เราจะใช้นี่กุญแจมือ เลื่อยไปเลย เลื่อยเยอะมาก ลุ้นเอา เรียบร้อย โอเคไหนดูซิสีอะไร เผื่อเป็นลูกเปล่า เอาไหม สีแดง ไม่กล้ายิง โถ่เดี๋ยวได้ไหม เรียบร้อย เพื่อนดูไม่ดีนะเพื่อนดูไม่ดี เล่นหรือเปล่า คนนี้เล่น เอาไหม <coughs> ได้อะไรอะได้ โอ้โห ดำ5แดง3เรียบร้อยสีแดงเหลือ2 เราใช้แว่นขยายเป็นประโยชน์ดีกว่า หรือเปล่า นี่ดูอีกรอบนึง เป็นไง ลูกเปล่า รอสักครู่นะเพื่อน เอาละโอเค เราก็จะใส่เลย ก็ ลองเลื่อยเลย เลื่อยไปเลย ดูที่ว่าลูกนี้เป็นลูกเปล่าไหม โอ้ ไม่เปล่าแฮะ รับไปอีกหนึ่งรอบเพื่อนดูที่ว่าเพื่อนจะโชคดีไหม เอ้าเพื่อนออกเลย